วันนี้เราจะมาอัปเดทสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ น้ำวันนี้ขึ้นมาหนึ่งเซนนะครับวันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่องบ้านสวนแผ่นดินแม่โฮมลอดนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต สถานการณ์น้ำท่วมนะครับณชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีจ้า นี่ครับน้ำขึ้นมานิดนึงครับ ประมาณเซนหนึ่ง เรามาเปิดรายการกันอย่างนี้เลยเนาะ <laughs> กลางน้ำเนื่องจากเมื่อวานเราถ่ายไปแล้ว ว่าน้ำขึ้นประมาณไหนประมาณไหนเดี๋ยววันนี้ก็เราจะมาดูต่อนะครับว่า น้ำขึ้นเยอะหรือเปล่าแต่ที่เรารู้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ไปเราไปดูกันครับ อืมครับมีตรงห้องน้ำนะครับเมื่อวานเราถ่ายเมื่อวานเมื่อวานก็ถึงประมาณนี้นะครับเมื่อวาน นี่นี่ประมาณนี้เองแต่มันเลยไปแล้วตอนนี้ นี่ ถึงขอบนี้แล้ว นี่ครับ นี่แล้วตรงนี้ตรงนี้ถึงขอบนี้แล้ว อ่า ไปเราไปดูกันต่อครับ เฮ้ย เมื่อไหร่น้ำจะลดเนี่ยตอนนี้เราอยู่แม่น้ำสุพรรณบุรีหรือแม่น้ำท่าจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เราจะมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้น้ำขึ้นเยอะหรือเปล่า อ่าไปดูตรงนี้นะครับตรงจุดนี้เลย นี่นะนั่น เมื่อวานเมื่อวานเราดูแล้ว เมื่อวานประมาณไหน ขึ้นมานิดนึงครับตรงนี้นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า เราไปที่แพกันนะไป เหมือนเดิมครับของเราเหมือนเดิม ข้ามกับเรือครับ <laughs> สะพานไปไม่ได้นะ <laughs> โอเคเอออ่า ไปไป อึ๊บ นี่ น้ำขึ้นนะครับประมาณเซนหนึ่งนะครับตอนนี้ นั่นนะไปดูบ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นนะ ครับมิดนะครับตอนนี้น้ำมิดเลย โอเคครับเราไปดูตรงนี้ต่อนะครับ โอ้โห น้ำขึ้นมาหนึ่งเซนนะครับ ทางแม่น้ำนะครับแม่น้ำท่าจีนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ้าวโอเคนะครับนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องบ้านสวนแผ่นดินแม่โฮมลอดด้วยนะจ๊ะเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับอ่า ก่อนไป นี่เลยนี่เลยผมขอแนะนำก่อนนี่ นี่ มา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 ขอแนะนำก่อนอันนี้เป็นไข่เค็มนะครับไข่เค็มตะพุดนะครับ แพ็คละยี่สิบห้าบาทครับนี่ ยี่สิบห้าบาทครับไม่ผิดครับยี่สิบห้าบาท มีไข่สองฟองนะครับอันนี้ นี่ครับอ่าอันต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาม้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับน้ำพริกปลาม้า นี่นี่ดูดูนี่ส่วนผสมปลาม้านะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ อันนี้น้ำพริกไปนาครับ น้ำพริกไปนาหรือน้ำพริกแม่โสภานะครับราคาหนึ่งร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับ ไข่เค็มยี่สิบห้าบาทไม่รวมส่งเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับ